ลวกดอกแคจ้า ลวกดอกแคกินกับป่นกับน้ำพริกกะปิเด้อจ้ะ ลวกดอกแค ดอกแคแกงส้มก็อร่อย ทำเมนูอันไหนก็อร่อย ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยจ้ะ ดอกแค แต่วันนี้ยายกานเลือกมาทำเป็นเมนูลวก ลวกดอกแคกินกับป่นกับแจ่ว ตำน้ำพริกกะปิให้พ่อใหญ่จักหน่อย ผัดน้ำมันหอยกะแซ่บเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้ยายกานเลือกมาเป็น ลวกดอกแค ลวกดอกแคกินกับน้ำพริก ได้ที่แล้วพี่น้อง ลวกดอกแคของเราได้ที่แล้ว ตักออกนอกน้ำเย็นเลยจ้ะ น้ำก็น้ำอยู่ในตุ่มเฮานี่แหละ ยายกานบ่มีน้ำแข็งมานอกมาแนกดอก ป่นอยู่ในตู้แล้วจ้า กินยายกานป่นไว้ กินบ่เบิดก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ ยายกานเอามาอุ่น ป่นปลาทูจ้ะ ป่นปลาทูพริกอัน พริกเขียวมันก็เลยเป็นเขียวๆ เผ็ดแท้เด้นี่พี่น้อง ป่นปลาทูพริกเขียว เดี๋ยวสิตำน้ำพริกกะปิให้พ่อใหญ่จักหน่อย แล้วทอดไข่ให้ลาว ก็แล้วเท่านั้นล่ะ สองตายาย มีต้มจืดอยู่เด้ ยายกานซื้อต้มจืดไว้มื้อเช้านี่ ต้มก็มีจ้ะ
ไม่ใช่โนไม่ชอบไม่มีขาดิ
น้ำพริกกะปิให้ลุงหมาย
แล้วซื้อ น้ำพริกกะปิมัน ให้น้องอันหนึ่ง
อ๋อซื้อเหมือนกันเหรอ
จ้ะ
เราไม่ซื้อเราตำเองเราตำไม่เยอะตำให้ลุงหมายคนเดียว ลุงหมายชอบกิน
ตรงนี้ไม่เห็นหรอก
น้ำพริกกะปิให้ลุงหมาย มาเด้อกินข้าวกันเด้อจ้าเสร็จแล้วจ้า กับข้าว ซื้ออัน นี่ ต้มจืด ยายกานต์ซื้ออย่างเดียวเด้อมื้อนี้ซื้อต้มจืด ทอดไข่ น้ำพริกปลาทู นี่ตำเมื่อกี้นี่ของพ่อใหญ่ น้ำพริกกะปิของเพิ่นน้ำพริกกะปิ ลวกดอกแคพี่น้องเอ้ยนี่ บักเขือหน่วยหนึ่ง ก็มีปลานิ่นอยู่ท่อนหนึ่ง พี่ผัก ก็ไปเก็บข้างบ้านเฮาจ้ะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อยายกานต์บ่ได้นึ่งข้าวแต่ซื้อข้าวเหนียวไว้2ห่อ บ่อิ่มก็กินข้าวเจ้าเอาจ้า คลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายกานต์นี่เด้อ เห็นบ่ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า